สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ ในทางช่องยูทูบเนาะ คลิปนี้เจ๊ตาก็จะวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนา ออกวันที่ 13 เนาะค่ะ เป็นวันที่ 13 เป็นวันจันทร์ นี่จะเป็นประวัติของเจ๊ตาค่ะ เป็นประวัติหลักสิบเดินดี เด่นหลักสิบ เข้าไป 3 เนาะค่ะ 3 แต่บ่แม่นหลักสิบเด้พี่น้อง เข้าหลักหน่วย เข้าหลักหน่วย แล้วก็ 7 เนาะค่ะ เข้า 73 ประกบค่ะ คันเพิ่นประกบใส่กันเนาะ คันเพิ่นประกบมาแบบนี้แบบนี้เนาะ ให้เบิ่ง เลขประกบกับตัวหนึ่ง หลักสิบเข้าตัวหนึ่งเนาะค่ะ ประวัติเจ๊ตาให้เบิ่งสามงวดค่ะ เดินดีค่ะ หลักสิบเดินดี เด่นหลักสิบ มาไปตามต่อ ตามต่อวันที่ 13 ค่ะ ลาวพัฒนา หลักสิบเดินดี เด่นหลักสิบของเจ๊ตา เกือบหลุดเนาะพี่น้อง ครับ ขอโทษขออภัย เป็นจังไดล่ะเจ๊ตาเจ้าวะที <laughs> เอฟซีถามข่าวข่าว อันกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่มีน้ำใจ ที่ให้กำลังแรงใจมาเนาะ ตามเข้ามาเบิ่งมาชมของแนวทางของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อันซอกหาพัฒนาแนวทางนั่นเป็นจังใดแน่ คือบ่เข้าบัดติ <laughs> ซอกใหม่อีกเด้อพี่น้อง ซอกใหม่อีกแล้วค่ะ หาใหม่ สูตรใหม่ ตามหาล่ะ เจ๊ตาก็ได้ <laughs> บาดนี้หลักสิบ เด่นหลักสิบ หลักสิบเดินดีนี่ บนเป็นบน ล่างเป็นล่างเด้พี่น้อง สูตรใหม่ของเจ๊ตานี่ 1 นี่คือบนเด้หลักสิบ 4 คือล่างเด้อค่ะ 4 คือล่าง เอาพี่น้อง ฟังให้ชัดๆ เนาะ เขียนไว้ก็อ่าน ก็อ่านอยู่ดอกเจ๊ตาว่าติ เจ๊ตาแจ้งสู่ฟังเนาะ แจ้งสู่ฟังว่าซอกมาแล้ว ได้มาแล้วค่ะ ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง เอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ เลขประกบค่ะ เลขประกบ เลขประกบ 6 กับ 2 กับ 8 ไผมักตัวใดแน่พี่น้องบาดนี้ เอาที่เฮาชอบเฮามักเนาะ พิจารณากันว่าไผสิเอาตัวใดใส่ตัวใดเนาะค่ะ 16 12 18 ไปจั่งซี้ 48 42 46 ไปจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ แล้วแต่เนาะค่ะ แล้วแต่ เอาที่เราชอบ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน บ่มักเฮาก็ผ่านไปเนาะพี่น้อง มักตัวใดเฮาก็เอาใส่กัน ประกบใส่กัน เด่นหลัก 10 ก็ 10 แม่นบ่ บน 1 ล่าง 4 พิจารณาเอาค่ะ มักเฮาก็จัด ชอบเฮาก็จัดไป หลัก 10 เดินดีค่ะ เด่นหลัก 10 ให้เป็นบนล่างค่ะ งวดนี้เจ๊ตาจัดมาให้เป็นบนล่างเลย ชัดเจนเลยค่ะ บ่ได้รวม บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง งวดนี้เนาะ เด่นหลัก 10 ของเจ๊ตา บนเป็นบนไปเลย ล่างเป็นล่างไปเลย ต่อไปค่ะ ต่อไป แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ ใครจะไปต่อกับเจ๊ตา แคปหน้าจอไว้ คุณยายใจดีค่ะ ของคุณยายใจดีก็เข้าไปตัวเด่นอยู่เนาะค่ะ เด่นวันที่ 10 ลาวพัฒนา เพิ่นสรุปเด่นเน้นเจาะ เข้าไปแต่ตัวเด่น ตัวเน้นเนาะ กราบขอโทษขออภัยแทนคุณยายใจดีเนาะค่ะ เอฟซี ที่ของเพิ่นหลุดไปเนาะ หลุดไปแล้วสามงวดแล้วค่ะ สรุปเด่นเน้นเจาะเพิ่นมาไปใหม่ไปต่อ วันที่ 13 เป็นวันจันทร์ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ กับลาวพัฒนาของคุณยายใจดี น้อยๆ แข็งๆ ค่ะพี่น้อง เอฟซีผู้มักน้อย ตัดมาให้แล้ว เน้นมาให้แล้วเนาะ สรุปเด่นเน้นเจาะ วิ่งรูดเด่น 3 ค่ะ เน้นที่ 38 15 เจาะมาที่สองหางสามตัว สามตัวสองหาง 314 ค่ะ 314 138 แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับคุณยายใจดี เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เป็นอย่างสูง พิจารณาเอา รับชมรับฟังเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ คลิปนี้เจ๊ตาจะวางคิวอาร์โค้ดอยู่พี่น้อง จะวางอยู่ ถ้าใครจะเข้ากลุ่มนำเจ๊ตาพารวยก็แอดเข้าไปเนาะค่ะ แอดเข้าไปทางไลน์ เจ๊ตาก็จะดึงเข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มฟรีค่ะ เข้าไปทางไลน์เนาะ ถ้าพี่น้อง ถ้าเอฟซีเห็น เอฟซีใหม่เนาะค่ะ ที่เพิ่นเข้ามา หรือเอฟซีเก่า ถ้าอยากเข้ากลุ่มนำเจ๊ตาก็แอดไลน์เข้าไป เจ๊ตาก็จะดึงเข้ากลุ่มเนาะค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไป ตาบรรทัดค่ะพี่น้อง ตาบรรทัดที่เพิ่นสรุปออกมา คัดออกเด่นเน้นเจาะออกมาแล้วเนาะ วันที่ 10 ที่ผ่านมาของเพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ ของตาบรรทัด สูตรเต็มเพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะ ให้เบิ่งย้อนหลังจักหน่อย เอฟซีว่าเบิ่งย้อนหลังนำแหน่เด้อเจ๊ตา จ้า ขอบคุณค่ะที่บอกมา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แนะนำมาได้ค่ะ ผิดพลาดแนวใดกะบอกกันมาเนาะ เอฟซีผู้ใจดีเป็นตาฮัก น้อมรับทุกคำติชมค่ะ ติเพื่อก่อเนาะ บ่เป็นหยัง แนะนำกันมาได้ ตาบรรทัดค่ะ ลาวพัฒนาสรุปเด่นเน้นเจาะ เป็นของวันที่ 13 เป็นวันจันทร์ 2 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะ เจ๊ตาก็จะลงให้ก่อนมื้อหนึ่งค่ะ สรุปเด่นเน้นเจาะนี่ มากับหลักสิบเดินดีเนาะค่ะ อันนี้แนวทางของตาบรรทัด ถ้าได้ถ้าโชคดีก็ดีใจนำค่ะ กับผู้ตามตาบรรทัดเนาะ กับผู้ตาม ถ้าได้ดีใจนำ มาไปต่อค่ะ ไปต่อมื้อวันจันทร์ สรุปเด่นเน้นเจาะของตาบรรทัดค่ะ จับตามอง เตรียมแคปหน้าจอไว้ ตัดออกมาแล้ว งวดวันที่ 10 เพิ่นก็ตัดเด่นมาได้คักอยู่เด้อเนาะพี่น้อง เอาออกมาให้ได้คักอยู่ ก็ธรรมดาแหละค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ เพื่อเข้า เพื่อหลุดเนาะค่ะ เด่นวิ่งรูดค่ะ เด่นวิ่งรูด 4 เน้นสามหางค่ะ 42 41 26 เจาะหางเดียวค่ะพี่น้อง เจาะมาให้หางเดียวของตาบรรทัด สามตัวหนึ่งหาง 426 ค่ะ 426 เด่น 4 เน้น 426 หางเดียวค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอ เอาไปลุ้นกันเนาะ ก็เป็นตาลุ้นอยู่หน่อยๆ เอาที่เฮาชอบล่ะค่ะ หน่อยๆ เน้นๆ เจาะๆ เอาที่เฮาชอบเฮามัก ถืกใจเอฟซีผู้เพิ่นมักหน่อยอยู่เนาะค่ะ มีสองหางสามหางเนาะ เพิ่นคัดออกมา สูตรเต็มของเพิ่นของอันหกหางแน่ สี่หางแน่เนาะ หกหางนี่ก็หลายแน่อยู่เด้เนาะพี่น้อง หลายอยู่เด้อ คันผู้เพิ่นบ่มักเนาะ ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าผู้มักก็เอาอันหลายๆ เลือกไหมพี่น้อง เลือก อันมีสิทธิ์เลือกเบิ่งหลายๆ เนาะ เอาที่เฮาชอบเฮามักคือว่าล่ะ บางคนเพิ่นก็มักน้อยเนาะค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เลือกเอา เอาที่เฮาชอบ เอาที่เฮาชอบเฮามักเนาะ แคปหนึ่งได้สองคือเก่าค่ะพี่น้อง ท้ายคลิปเจ๊ตาจัดให้ ถ้าเอฟซีเพิ่นผ่านเข้ามาทีหลังมาเห็นเนาะ เบิ่งทีหลังเนาะ ถ้ามาเบิ่งทีหลัง แคปหนึ่งได้สองค่ะ หลักสิบเดินดี เด่นหลักสิบกับตาบรรทัด เป็นจังใดพี่น้อง เบิ่งใส่กันแล้ว เด่นหลักสิบกับตาบรรทัด แคปหน้าจอค่ะ แคปหนึ่งได้สอง แคปหนึ่งได้สอง แคปเอาไปพิจารณาเปรียบเทียบใส่กันเนาะค่ะ คลิปนี้ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ ขอให้โชคดีกับลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งวันที่ 13 แล้วก็ขอให้มีความสุข ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขภาพย่อมมาก่อนเสมอเนาะค่ะ สุขภาพมาก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ให้แข็งแรงกันทุกคน เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ